ก็การทำสมาธิของอาจารย์เรานะคะก็อาจารย์อยากให้เราโฟกัสที่ตัวเองค่ะคือเริ่มจาก เริ่มต้นที่ตัวเองก่อนให้เรามีสติในการทำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นวอลเลย์หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันค่ะให้เรา ได้โฟกัสกับตัวเองมันจะไม่วอกแวกค่ะ ช่วงที่แบบเหมือน เวลาว่างก่อนนอนเงี้ยค่ะหนูก็จะแบบว่าหาเวลาแบบ นั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิสัก5 นาที 10 นาทีค่ะแบบว่าแต่ว่าไม่ได้ทำทุกวันทำบ้างบางทุกครั้งที่ว่างอะค่ะ อย่างแรกก็ขอบคุณพี่คุณ เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทางเจ้าภาพที่จัดสถานที่การฝึกซ้อมให้พวกเราเป็นการ มีสายสัมพันธ์ได้ยินว่าเป็นครบรอบ50 ปีใช่ไหมคะก็เป็นเหมือนเป็นการเชื่อมโยงของไทยจีนได้ดีมากๆค่ะก็ ดีใจค่ะแล้วก็ที่ได้มีโอกาสได้มาซ้อมสนามก็ดีมากค่ะแล้วก็ ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็เย็นนี้อาจจะมีลงทีมนะคะก็ ยังไงก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ค่ะฝากแฟนๆนะคะติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะคะทาง แมตช์แรกวันที่4นี้นะคะกับโปแลนด์ก็ขอให้แฟนๆนะคะเป็นกำลังใจส่งกำลังใจเชียร์มาให้พวกเราเยอะๆนะคะพวกเราก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ